สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำการใช้เครื่อง Scarifier นะครับหลักการทำงานว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ โดยขั้นแรกนะครับ เราจะมาดูที่นี่ครับ ปุ่ม Emergency นะครับ ในการสตาร์ทเครื่องครั้งแรกเนี่ยเราปุ่มนี้จะต้องเปิดไว้นะครับ เปิดไว้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาที่ปุ่มตัวนี้นะครับ Switch off on เราต้องเปิด on ไว้นะครับ ถ้าเราเปิด off ไว้เนี่ยเครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาที่ปุ่มโช้ค เราต้องดึงโช้คกลับมานะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มน้ำมัน ถ้าเราดึงมาทางนี้น้ำมันจะปิด น้ำมันจะไม่เข้าระบบนะครับ เราต้องเปิดทิ้งไว้ให้น้ำมันเข้าระบบนะครับ หลังจากเราเปิดโช้คแล้วเนี่ย เราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ
เราจะทำการดันโช้คไปด้านหน้านะครับ เพื่อให้เครื่องเนี่ยทำงานเต็มระบบนะครับ ให้อากาศเข้าไปนะครับ ต่อไปจะมาเป็นการปรับใบนะครับ ในการขัดเนี่ยถ้าเราหมุนไปทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ จะเป็นการตั้งใบให้ลงไปกัดที่ผิวคอนกรีตนะครับ แต่ถ้าเราหมุนไปทางด้านขวา หรือว่าตามเข็มนาฬิกาเนี่ยจะเป็นการยกใบขึ้นมานะครับ เมื่อเราปรับใบได้แล้วนะครับ ให้ทำการดันคันโยกด้านขวามือลงไปด้านหน้านะครับ เพื่อทำเป็นการล็อกใบนะครับ เพื่อไม่ให้ใบเนี่ยขยับได้อีก จากนั้นก็ทำการขัดในพื้นที่ที่เราต้องการได้เลยนะครับ
จะหยุดเครื่องนะครับ ให้ทำการกดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับ เครื่องก็จะดับ นี่ครับ เครื่องก็จะดับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการทำงานของเครื่อง Scarifier